นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ว่ามันเกาหลี สวัสดีครับผม บ่าวเอ็มมาแล้วครับ กับช่องอัครวินทร์พากินพาทำครับผม มื้อนี้นะครับ ผมก็ได้นี่พี่น้อง ตำหมึกสายครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับ กำลังกินพี่น้อง นี่ นัวๆแซ่บๆเผ็ดๆเลยครับผม กับผักต่างๆมากมายคือเก่าครับผม กับขนมเส้นพี่น้อง เฮาก็สิคนใส่กันเลยนะครับ ก่อนสิกินนะครับ ก็ ฝากพี่น้องผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มนำด้วยครับเด้อ มาพี่น้องมา บ่ต้องบอกหลายครับผม ซิมน้ำก่อนครับซิมน้ำ นัว สุดยอด เอาสิเอาขนมเส้นใส่ครับผม นี่ เอาคนใส่เลยดีกว่า มาว่ามองนี้ นะ หมึกสาย โอ้ยใส่มือสบนอพี่น้องเอา สุดยอดพี่น้อง แบบนัวครับผม เอา ใส่มือครับพี่น้อง ห่อขนมจีนพี่น้องมา โอ้ย นี่ โอ้โอ้โอ้เฮีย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  <laughs> หมึกอะกรอบเด่นพี่น้อง สดๆเลยครับ แลดิด รสชาติมันจะเป็นแบบ ไข่หัวไชเท้าพี่น้อง <laughs> ใส่ซ้อนใส่มือ ปลาป่นไปครับผมกินผู้เดียวพี่น้องมันเนี่ย ดูดแห้งไปเลยพี่น้องมันจะเข้าตา <laughs> ใส่คำโตๆเลยพี่น้อง ทั้งแซ่บ แบบนัวพี่น้อง เอา ความเผ็ดเริ่มมาแล้วพี่น้อง สงสวง สงสวงก่อนนอนครับผม นี่ครับ ลืมกระดาษพี่น้อง รู้ไหมยัง เสื้อผ้าซักเอง กรุบกรุบกรอบกรอบ นัวๆครับผม ขนมเส้นเข้าไป โอ้ยเฮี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 ย <laughs> ติดมือพี่น้อง เขาเอาใส่ ถาดหน่อยนะครับจับตัวเป็นก่อนพี่น้อง มัน ขนมเส้นสดนะครับ นี่ ผักกรอบๆนะครับ สลัดคอร์ด นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ว่ามันเกาหลี ปาด แบบนี้พี่น้อง คำเดียวเบิดบ่นี่ เหลือตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าวเอ็มนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้บ่าวเอ็มครับพี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม เจริญในหน้าที่การงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มาพี่น้อง